สวัสดีครับท่านสมาชิกอ้าว ขอรัดคิวก่อนนะครับสปปน้องเราก็ให้ไปแล้วนะครับนะวันนี้จะมา ตัดเชือกชุดเดียวนะครับข้างล่างนะท่านที่ว่าอาจารย์ลงให้ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันเอาชุดเดียวมาให้หน่อยอันนี้อาจารย์นี่แนะนำส่งมาพอดีนะครับนะเป็นสูตร ตัวเดียวมาตัวเดียวสองสูตรครับได้เม็ดเดียวผิดถูกอย่าว่ากันนะครับนะเพราะมันชุดเดียวหวยมันชุดเดียวมันเสี่ยงอยู่แล้วมันดีกว่าดีกว่าเราไม่มีข้อมูลนะครับนะถ้ามาโพเชะชุดเดียวมันก็เข้าถ้าชุดเดียวมันจะเข้านะ ก่อนอื่นก็เช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกดกระดิ่งปิ้งปิ้งติดตามด้วยครับท่านจะได้สามตัวชุดเดียวนะติดตามไว้ตอนนี้ให้หลักหน่วยไปแล้วนะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับหลักหน่วยนะวันนี้มาเอาข้างล่างก่อนนะครับอ่าท่านขอแซงคิวเอาข้างล่างให้จบก่อนนะครับนะข้างล่างงวดก่อนก็ให้ไปแล้วมันเยอะไป อาจารย์มันเยอะไปสิบสองชุดบอกว่าเยอะไป <laughs> เอาตามใจนะจะเอาชุดเดียวนะแต่ผิดถูกจะไม่ว่ากันท่านพูดอย่างนี้อ่าโอเค อ่าถูกก็ ก็โชคของเราก็หมั่นทำบุญให้โรงพยาบาลสูงด้วยครับเพราะอาจารย์วันเสาร์นี้ก็ หวยออกพอดีนะครับเนี่ยอาจารย์ต้องไปบริจาคทรัพย์สินนะครับที่ท่านสมาชิกให้มาก็ฝากทำบุญก็ให้เจ้ากรรมนายเวรก็ฝากทางอาจารย์ผ่านอาจารย์นะครับนะ ผลบุญจะได้สูงส่งนะโรงพยาบาลสูงนะครับโรงพยาบาลสูงนะ ไม่เสียเวลาครับชุดเดียวชุดเดียวนะชุดเดียวชุดเดียวก็เสียวได้ข้างล่างนะครับชุดเดียวก็เสียวได้ชุดเดียวก็เสียวได้นะครับนะ เอาชุดเดียวเลยชุดเดียวผิดถูกไม่ว่ากันอ่าโอเคโอเค หาจัดสามาแบ่งปันให้ครับมาแบ่งปันให้นะชุดเดียวชุดเดียวนะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่สองนะครับมีที่มาหมดสูตรนะครับนะอันนี้ของอาจารย์นี่นะไม่ใช่ของสูตรอาจารย์นะบอกไว้ก่อนเลยสูตรอาจารย์นี่นะนำส่งมานะครับนะมาแบ่งปันนะครับไม่ใช่สูตรอาจารย์นะครับนะบอกไว้ก่อนนะสูตรคนอื่นไม่รู้มาจากไหนไม่รู้อาจารย์นี่นี่นามส่งมาเป็นเป็นเป็นกระปึกเลย <laughs> อาจารย์เห็นว่าสูตรนี้เออมันเข้าท่ากับสูตรที่ให้ไปสิบสองตัวนะครับนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวสิบสองตัวนี้อันนี้ชุดเดียวเลย เข้าก็เข้าเลยอันนี้ สูตรที่หนึ่งได้สี่สูตรที่สองได้สี่นะครับถ้ามันจะมาก็สี่สี่เลยนะครับนี่วันนี้ออกสี่สี่ วันนี้สูตรที่หนึ่งได้สามสูตรที่สองได้หกนะออกชุดเดียวเลย มาชุดเดียวเลยหกสามนี่แบบวัดดวลเลยนะผิดถูกกันนะครับเข้าก็เข้ารวยเลยนะครับอันนี้สี่อันนี้ก็สี่เอา อันนี้จับคู่ไม่ได้นะครับนะต้องรูดเอานะครับข้างล่างเล่นง่ายที่ว่ามันรูดได้นะครับนะ อันนี้ได้แหละครับอันนี้ได้เก้า อันนี้ได้หนึ่งเห็นไหมครับชุดเดียวมันก็เข้าเห็นไหมครับเนี่ยมันจังหวะมันอันนี้ก็สมบูรณ์อันนี้ก็สมบูรณ์นะครับก็เก้าหนึ่งเมตรเดียวถูกสำนักก็ทำย้อนหลังหมดแล้วครับนะมันอยู่ที่ว่าสำนักอะไรจะเข้า <laughs> ต่างคนต่างหานะครับนะต่างคนต่างมีสูตรก็มาแบ่งปันนะครับนะท่านมีดีๆก็แบ่งปันจะไปหวงไปเลยครับเจ้ามือนี่เราสู้กับเจ้ามือนะสู้กับเขาสู้กับเขาว่าสำนักไหนก็สามัคคีกันนะครับนะอันไหนถ้าเราจะให้ถูกว่าเอากูเอาคนคนนั้นมาคนนี้คนนี้ไม่มีแบ่งปันบางคนก็ไม่รู้นะครับนะอ่าบางคนก็ของอาจารย์ไปอ้าวก็แบ่งปันนะมึงกูเอาของกูมากูมาของมึงมันเอาสลับกันนะครับไปสู้กับเจ้ามือเขานะครับไปสู้กับเจ้ามือเขานะครับอย่าไปอิจฉาตาร้อนอะไรเลยเอาของท่านของท่านนั้นนี้ท่านนั้นมานะครับแบ่งปันเนี่ยผลประโยชน์ก็ตกเป็นของท่านอยู่ดีนะครับนะ ครับ อันนี้ได้เก้าเอออันนี้ได้แปดอันนี้ได้ห้าเห็นไหมครับชุดเดียวมันจะมาชุดเดียวก็มานะครับนี่นะแปดห้าเม็ดเดียวเลยนะครับพองวดนี้อันนี้ได้เก้า อันนี้ได้เก้าออกแปดเก้านะครับงวดนี้อาจารย์ก็จับให้ชุดเดียวนะแปดเก้าข้างล่างงวดนี้ถูกนะใครบอกว่าอาจารย์ อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ถูกท่านงงๆเลยเนี่ยไม่ถูกท่านไปอยู่ไหนมางวดนี้ให้ชุดเดียวด้วยนี่แปดเก้าข้างล่างด้วย โป๊ะเลยนะครับเนี่ยงวดนี้ได้หกอันนี้ได้หนึ่งนะครับชุดเดียวนะครับชุดเดียวนะครับนี่ชุดเดียวนะครับมาเลย อันนี้ได้เก้าอันนี้เก้ารูดอย่างเดียวครับอันนี้รูดอย่างเดียวนะเออรูดอย่างเดียววันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้สามอันนี้ได้สี่นะครับอันนี้ได้สามอันนี้ได้สี่ออกสี่สามนะครับหมดแล้วอันนี้เก้าอันนี้เก้าก็เลยหาตัวประกบเอาเองนะครับรูดอย่างเดียวเอางวดนี้โอกาสทองแล้วนะครับนี่อันนี้อีนี้อีนี้ได้หนึ่งเอ้ยไอ้นี้ไอ้นี้ได้หนึ่งไอ้นี้นี่ได้เก้าอันนี้นี่หนึ่งไอ้นี้ไอ้นี้เก้านะจะมาไหมจะมาไหมจะมาไหม มาให้หน่อยนะ ท่านสมาชิกจะได้มีเงินไปเที่ยวสงกรานต์กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะครับนะเออมาหน่อยมาหน่อยนะ นะครับชุดเดียวเนี่ยนะครับมันมาตรงชุดนี้ด้วยนะท่านท่านเพกนี่ที่ให้ไปบอกว่าอันนี้ที่เข้ามาตลอดเข้ามายาวด้วยนะครับเข้ามายาวด้วยนี่ นี่ นะมีด้วยนี่มีด้วยนะครับนี่นะอาจารย์ก็เล็งเก้าแต่ทีแรกแล้วนี่เก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งมีด้วยนะครับ <laughs> ไม่ไม่มีว่าอย่างมีด้วยนะครับมีด้วยนะเออไปยิบลอตเตอรี่สักใบนะนะครับไปสองใบหรือฮะแล้วแต่ตามทุนนะครับตามทุนที่กำลังทรัพย์นะนี่แบบวัดดวงเลยนะเกิดก็เกิดเกินหวยเก้าหนึ่งนี่นี่ออกไม่ต้องอะไรหวยออกวนวนเวียนอยู่นี่นะครับของเก่านะเวียนไปเวียนมาอยู่นี่แหละนะครับนะเวียนไปเวียนมานี่ครับ ไม่แน่นะนี่นะครับนะนี่นี่ เวียนมาออกอีกได้นะครับนะเอ่อก็การไว้นี่ถ้าชุดเต็มก็นี่ไงชุดหลักหน่วยเต็มเลยนี่เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งมีเก้าหนึ่งด้วยนะครับสี่ชุดนี้อาจารย์ก็วงให้ตึงหลายวันแล้วนะครับให้สี่ เน้นสี่ชุดนี้เน้นเน้นสี่ชุดพวกนี้เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับนี่สิบ อันนี้หน่วยที่บอกสูตรไปแล้วไงนี่ แล้วมาตรงไอ้ชุดเดียวด้วยนี่ชุดเดียวชุดเดียวนะครับนี่ไอ้เก้ามายังไงนี่แคปหน้าจอเลยแต่เป็นเรียงเบอร์งวดที่แล้วนะครับ นี่งวดที่แล้วมันได้อย่างนี้ไอ้ที่ได้เก้า เดี๋ยวเดี๋ยวงงอีกไอ้สูตรสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเดี๋ยว เดี๋ยวท่านจะงงอีกนะครับเดี๋ยวท่านจะงงนะครับ ท่านจะงงอีกนะครับนะ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้สูตรที่หนึ่ง นะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะท่านจะพลิกนะ เดี๋ยวจะงงอันนี้สูตรที่หนึ่งนะ อันนี้สูตรที่สองนะครับแคปหน้าจอเลยสูตรที่หนึ่งครับแคปหน้าจอเลยนะครับมันได้เก้าเหมือนกันยังไงยังงงอีกแต่ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับคนละตำแหน่งนะครับอันนี้สูตรที่สองนะนะวงไว้เลยนะครับนี่ นี่สูตรที่สองครับท่านจะไปเช็ค อันนี้สูตรที่สองนะ ชุดเดียวเลย ชุดเดียวนะครับงวดนี้นะอันนี้ได้อันนี้เรียงเบอร์งวดที่แล้วนะครับนะเรียงเบอร์ท่านลองไปทำเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้สูตรนี้งวดนี้ได้หนึ่ง นะครับไอ้สูตรนี้ได้ตัวเก่านะครับไอ้สูตรนี้ได้ตัวเก่า ได้ตัวเก่านะแคปหน้าจอเลยนะครับแคปหน้าจอเลยสูตรที่หนึ่งนะครับได้เก้าได้ตัวเก่า นะครับ สูตรที่สอง ได้หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้หนึ่งนะ ไม่เชื่อก็ลองดูได้ครับว่าจริงไหมอ่าเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับท่านจะได้ ว่าตรงกันไหมอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับนะงวดใหม่เรียงเบอร์อยู่นี้เรียงเบอร์อยู่นี่นะครับเดี๋ยวของใหม่นะ อ่าเดี๋ยวลงให้ดูนะครับ เอ่อ สูตรนี้นะครับสูตรนี้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนะ นี่ สองเป็นสี่ สี่มาใส่ห้าได้เก้าเก้ามาใส่ศูนย์ ก็ได้เก้า เก้ามาใส่ หนึ่งก็ได้ศูนย์ ศูนย์มาใส่ศูนย์ก็ได้ศูนย์ศูนย์มาใส่เก้าก็ได้เก้า เก้ามาใส่แปด เก้ามาใส่แปดก็ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่นะครับท่าน เดี๋ยวเขียนให้เลยนะครับนะ หลักแสนสองครั้งก็เป็นสี่นะครับ หลักหมื่นหนึ่งครั้งก็เป็นห้านะครับหลักสิบบนเป็นศูนย์นะครับ อ่าหลักหน่วยเอ้ยหลักสิบล่างบวกสองครั้งนะครับเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งนะครับนะแล้วก็ ห้าสองครั้งก็เป็นศูนย์นะครับ แล้วเก้าก็ เก้าได้เก้านะครับได้ศูนย์นะครับ อ่าได้ ได้แปดได้เจ็ดได้แปดได้เจ็ดนะครับบวกบวกเจ็ดคงที่นะครับดูว่าได้หนึ่งไหมนะครับอันนี้ได้เก้า เก้ามาบวกศูนย์ได้เก้า เก้าได้ศูนย์ได้ศูนย์ ได้เก้า เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งได้หนึ่งนะครับนะงวดใหม่ได้หนึ่งนะครับถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับนะเออนี่นะครับทำให้ดูเลยนะครับ อันนี้เรียงเบอร์ตัวนี้นี่ดูอาจารย์เรียงดูเรียงมาเทียบนะครับว่าอันไหนนะครับ อันนี้ได้สี่นะครับงวดใหม่นี้ได้สี่ หลักพัน เอามาวางนี้นะครับหกนะครับได้หกนะบวกสองครั้งหลักพันอันนี้หลักร้อยหลักร้อยงวดงวดที่แล้วได้หกนะครับนะ อ่า อันนี้ได้สี่เอาสี่มาวางนะครับ เอาห้ามาวางนะครับ เอาศูนย์มาวางนะครับ เอาหกมาวางนะครับอันนี้คูณสองเลยนะครับนะ อ่า ถูกต้องนะครับนะถูก ได้หกนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งของเออแล้วก็ เจ็ดนะครับ บวกหนึ่งคงที่อ้าวนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไม่เหมือนกันหรอกครับเพราะมันคูณจะเหมือนกันนะครับนะ ดูเหมือนกันนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาใหม่มาดูถูกไหมถูกไหม ได้สี่ ได้หกถูกแล้ว ได้หกถูกแล้ว เอ่อ ได้สี่ถูกแล้ว ได้ห้าถูกแล้ว ได้ศูนย์ถูกแล้ว ได้หกถูกแล้ว แล้วก็ได้เจ็ดถูกแล้วบวกหนึ่งคงที่อ่าถูกแล้วรับเช็คอย่างดีแล้วครับได้ศูนย์ได้หก ได้ศูนย์หกบวกสี่ก็ได้ศูนย์ได้ห้าห้าบวกศูนย์ได้ห้าห้าบวกห้าบวกหกห้าบวกหกก็ได้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดก็ได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้าเท่ากับเก้าตัวเก่านะครับนะท่านไปลองทำดูนะครับแคปหน้าจอแล้วไปทำดูนะครับว่าก็ได้เก้าไหมนะครับนะ อันนี้ว่าได้หนึ่งไหมอันนี้สูตรที่สองนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับแคปหน้าจอ นะครับนะ อ่าสูตรที่หนึ่งแคปหรือยังครับนะแคปไปเลยไปดูนะครับนะสูตรที่สองไปแคปดูว่าได้ตัวนี้จริงไหมเออ เรารอกันไม่ได้ผิดถูกอย่าว่ากันนะนี่คือสูตรกว่าจะหาได้ก็ไม่ยากเขาก็เขาใช้คอมนะครับกว่าจะหาได้มันก็บางทีสูตรเดียวหาทั้งคืนอ่ะ <laughs> ไอ้มาบอกคนนั้นบอกง่ายนะครับนะไอ้ที่มันหาสูตรตอนหาที่มันลำบากนะครับมันลำบากนี่ชอบเอาเลยชุดเดียวนะครับนะขอให้มาตามนี้ด้วยเถิดนะครับนะเข้ามาแล้วอย่าเจ็บอย่าจนกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้คอยติดตามสามตัวด้วยนะครับนอยให้แล้วนะครับนอยให้ไป ให้ไปแล้วครับนะและลาวก็ให้ไปแล้วนะครับนอยวันนี้ก็ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเพราะมันเข้ามาสี่วันติดชุดเดียวชุดเดียวนะเดี๋ยวรอดูผลสามหน่วยก่อนนะครับนะว่าจะเข้าเหมือนที่เคยมาไหมเพราะมันเข้ามาสี่วันติดนะครับนะวันนี้ก็เบาๆหน่อยนะท่านจะพลิกนะเพราะว่ามันเข้าเข้ามาสี่วันติดชุดเดียวเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ตรงแล้วก็เบาหน่อยเราต้องมีผ่อนบัตรผ่อนเบานะครับไม่ใช่ไปเร่งเครื่องตลอดนะครับนี่นี่ครับโชคดีเป็นของเรานะครับนี่จะว่าจะมาไหมเก้าหนึ่งเม็ดเดียวนะครับเอาตัวแทนด้วยนะท่านจะพลิกเก้าหนึ่งเล่นเก้าหกด้วยนะครับเผื่อเผื่อมันไม่มาปุ๊บมาตัวแทนได้นะรู้ตัวแทนได้นะครับอ่าตัวแทนปุ๊บก็คือ เก้าหนึ่งกับสี่หก <laughs> นะครับรู้จักตัวแทนด้วยนะครับนะรู้ตัวแทนหวยด้วยนะครับนะเออเผื่อเราเล่นเก้าหนึ่งออกสี่หกอ้าวมาทำไมมาสี่หกมันมาตัวแทนไงนะครับการไว้เราฉลาดเล่นด้วยนะครับนะขอให้โชคดีมีชัยครับกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับจะได้ข้างบนชุดเดียวนะข้างล่างไอ้หลักหน่วยให้ไปแล้วข้างบนนะครับอ่าเหลือหลักร้อยกับหลักสิบแต่เลยท่านอยากซื้อลอตเตอรี่ด่วนจ๋าเลยเนี่ยนะครับก็เลยเอาให้ก่อนไปเลยชุดเดียวชุดเดียวครับขอให้โชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ